ทุกคนสถานความพร้อมสามสองหนึ่ง พร้อม
วิธีทำตรงนี้ใช้ ขี้เลื่อยขี้เลื่อยมายางพารา เออมายางพารา ผสมลำข้าว เอาใส่ก้อนนี้ก้อนก้อนก้อนอย่างเนี้ย อ่าก้อนอย่างเนี้ยก่อน นะ
ประโยชน์ของการเรียนรู้การเพาะเห็ดนั้นนอกจากจะได้เห็ดที่ปลอดภัยไร้สารพิษไว้ทานแล้วยังสามารถทำเป็นอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวหรือจะรวมกลุ่มกันทำเป็นชุมชนได้ก็ยิ่งดีมากๆเลยละครับถ้าชุมชนพยายามที่จะเรียนรู้และลงมือทำเหมือนกับสมาชิกกลุ่มนักล่าธรรมชาตินี้ละก็รับรองว่าทุกคนจะได้อยู่อย่างพอมีพอกินพอใช้และพอเพียงละครับ
อ่าเนี่ย
เนี่ยค่ะเชื้อ
เม็ด
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะอีขนมอะไรนั่นน่ะ
สาคูเหรอ
มันจะเป็นเม็ดเม็ด
ก็คลุกอย่างนี้ใช่ไหม ไอ้นี่อ่าจะเช็ดอย่างนี้เลยครับเช็ดเช็ด เช็ดเลยไหม เช็ดแล้วนี่ต้องเขี่ยอย่างนี้เนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ครับนี่หัวเชื้อ อ่านี่เนี่ยอย่างนี้เลยนะมันจะเป็นอย่างนี้ตอนนั้น
เอาเดี๋ยวลอง ลองอัดเชื้อเห็ดกันดู
แล้วก่อนที่จะได้แบบนี้เนี่ยพวกเราก็ได้เรียนรู้วิธีการทำเห็ดการเพาะเห็ดซึ่งไม่ยากเลยนะคะ โอ้อ่ะลองอธิบายซิทำไงกันบ้าง
จากเอาขี้เลื่อยนะครับที่ได้จากยางพารานะ
อ่า
มาใส่ใน
ผสมรำข้าว
แล้วก็มีอุปกรณ์ที่เป็น handmade ที่เอามาไว้ตำเพื่อให้มันแน่นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มามัดเป็นแบบนี้ค่ะ
ม้วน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 แล้วก็จะ
มัดให้หัวจุกแบบนี้แล้วก็ไปนึ่ง สี่ชั่วโมง
นึ่งเสร็จปุ๊บ
เอาเม็ดพวกนี้
หัวเชื้อนะครับ
เชื้อของเห็ดนางฟ้าใส่เข้าไปค่ะ
ค่ะ
ไปนะฮะ
แล้วเราก็เขย่าเขย่าเขย่าแล้วเราก็ปิดด้วย
ปิดด้วยกระดาษแบบนี้ อันนี้คือปิดวันหนึ่ง
ใช่
เราก็เอาไปฝากเพื่อนสามกลุ่ม
หมดนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ย
อันนี้เนี่ยสามบาท
สามบาทเท่านั้นนะฮะ
แต่พอมาเป็นก้อนนี้เนี่ยนะคะที่เราเห็นแบบนี้เนี่ยคือตอนแรกเราอาจจะเข้าใจผิดว่าเราตัดหัวเขาแล้วก็
ทิ้งไปเลย
ทิ้งก้อนนี้ไปเลยทั้งก้อนแต่ไม่ใช่นะคะพอเราบิดบิดแล้วก็ดึงออกมาเนี่ยเขาก็จะกำเนิดอันใหม่ขึ้นมาจนมันแฟบจนหายไปหมดเลยแล้วเราเนี่ยคือทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดกี่กิโลฟ้า
สี่กิโล
สี่กิโลซึ่งเป็นเงินแล้วทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวเขาขายกิโลละเท่าไหร่นะ
สี่สิบบาท
กิโลละสี่สิบสี่กิโลก็หนึ่งร้อยหกสิบบาท
อ่า
อืม
ต่อก้อน
ต่อก้อน
ซึ่งต้นทุนสามบาทค่ะก็เป็นอะไรที่คุ้มค่า
คิดดูครับว่าเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับที่ทำเตรียมไว้เนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นการอ่าได้ได้กำไรนะ
สุดยอดนะเรา
เศรษฐกิจพอเพียงด้วยไง
เราเลิกร้องเพลงกันแล้วก็ตรงนี้เลยดีกว่า
เราเลิกร้องเพลงจะมาเพาะเห็ดขายแล้วนะคะ
ค่ะ
ลงทุนน้อยกำไรมากที่สำคัญเนี่ย
วิธี
สุขภาพ
วิธีการก็ไม่ไม่ยากเลยนะครับ
ใช่
ค่ะทุกคนใส่รหัสขอบคุณสาม สอง หนึ่ง
ขอบคุณครับคือเป็นโรงที่มีก้อนเห็ดเป็นหมื่นก้อนนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการหยดเชื้อต้มนึ่งเรียบร้อยแล้ว ใส่ในโรงนี้ปุ๊บสิบห้าวันเนี่ยมันจะงอกให้เรากิน เรามาดูกันว่ามันวันนี้มันจะงอกสักเท่าไหร่กันนะครับ อ่านี่คือโรงเห็ด ถ้าเป็นในสังคมเมืองเนี่ยเขาจะชอบแบบดอกขาวๆใช่เพราะว่าเขาก็เลยชอบใช่ไหมครับชอบสะอาดสะอาดแต่ว่ามันก็เป็นพันธุ์เดียวกัน
อันนี้เพิ่งตัดไปแน่เลยใช่ไหมคะ
ใช่อ่าเดี๋ยวเดินออกไป
เดินออกไป
แล้วจากไอ้ที่มันงอกมาเป็นดอกเล็กๆที่เราเห็นนี่กว่ามันจะเก็บได้นานไหมคะ
ก็ใช้เวลาสามวันมันก็จะเป็นดอกใหญ่
สามวันยังไง
ดอกต้มๆนี่ใช้เวลา
ก็เร็วเหมือนกันนะ
เร็วก็คือสามารถ
นี่ไง
สามารถเก็บได้
เดินมาเดินมันแพ็คแคทวอล์กอ่ะเคยเดินไหม
โอ้ยบ่อยมาก
ปกติแล้วพี่ไปเดินบ่อยมาก
เอฟเนี่ยเขาบอกว่าการเดินแบบเยอะกว่าร้องเพลงอีกค่ะ
ของพี่พี่พี่เมื่อก่อนเดินบ่อยมากเขามีคนจูงไงพี่ก็เดินสบายหน่อย
อันนี้มีงูปะ
เขามีแต่ว่าท่าน อ้าวถึงฝายแล้ว
อุ้ยชอบอ่ะขอเล่นหน่อยดิ
นั่งเล่นได้ห้อยเท้าได้นี่ที่น้องๆยืนอยู่ก็คือฝายเขาเรียกว่าฝายต้นน้ำฝายต้นน้ำเนี่ยจะมีอยู่สามแบบก็คือหนึ่งฝาย ชั่วคราวนะฝายชั่วคราวก็คือเอาก้อนหินมาวางเรียงกันกั้นแบบเหมือนทางด้านนู้นนะครับอันนี้ก็ฝายชั่วคราวแล้วก็มันจะมีฝายกึ่งถาวรก็มีปูนซีเมนต์ราดไว้ด้านบนและก็มีฝาย ถาวรนะครับฝายถาวรมันจะทำโดยแท่งปูนเลยอยู่ด้านล่างไปอีกเราเปรียบฝายนี้นะครับให้เหมือนกับ ร่างกายของมนุษย์นะครับ ก็คือร่างกายของมนุษย์มีอะไรบ้างมีหนึ่ง
แขน
อ่ะกระดูก อ่ะกระดูกก็เปรียบเสมือนได้กับก็ก้อนหินนะครับอ่าเส้นก็เปรียบเหมือนกับรากของต้นมะเดื่อนะครับรากของต้นมะเดื่อเนี่ยก็เปรียบเสมือนเส้นเอ็นรากของมันก็จะช่วยยึดพวกหน้าดินนี้ไว้นะครับ อ่าน้ำก็เปรียบเสมือนกับสายเลือดของคนเราเพราะฉะนั้นก็เลยเราคิดว่าฝายเนี่ยเป็นเป็นสิ่งมีชีวิตที่พ่อหลวงของเราได้ คิดค้น ขึ้นมาแล้วก็ปกติแล้วพื้นที่โลกมีพื้นที่รับน้ำพออยู่แล้วฝนตกมาการชะล้างมันก็ไม่มีแต่คนไปบุกรุกพอคนบุกรุกทำลายมากพื้นที่เก็บน้ำก็ไม่มีน้ำพอฝนตกมาปั๊บบนภูเขาก็โดนทำลายน้ำป่าก็เลยทะลักเข้ามาก็เลยต้องทำฝายเพื่อที่จะชะลอน้ำเก็บกับตะกอนพวกนี้ครับตะกอนที่ไหลมากับน้ำเก็บไว้ให้อยู่กับป่าให้นานที่สุดนะครับเนี่ยครับ อ่าไหนๆแล้วเราก็มาทำคุณความดีกันแล้วนะครับนะครับเดี๋ยวเราจะทำฝายนี้ตัวหนึ่งไหวไหม
ไม่ไหว
อะไรนะไหวไม่ไหว
ไม่ไหว
ในขณะที่กลุ่มหัวใจพอเพียงกำลังอยู่ในป่าใหญ่ กลุ่มคนเมืองเข้าป่าพึ่งพาธรรมชาติก็กำลังชื่นช่ำอยู่กับน้ำเย็นๆเหมือนกันละครับ เอาหุยเล่หุยหุยเล่หุยเอา
เย้ ใส่แล้วฮะต่อปลาปลาภูเขาเสร็จแล้วเฮ้ หนึ่งสองสาม ต่อปลาปลาภูเขาเสร็จแล้วเฮ้